สวัสดีชาวการีนา Free Fire ตายยกตี้ทุกคนเลยนะคะ เนื่องจากทุกคนนะประสบปัญหากับ Free Fire ที่ถูกล็อกอินซ้อนถูกเกรียนถูกแฮกไปนะ ในคลิปก่อนนะที่เคยสอนไป ก็เป็นคลิปที่เก่ามากๆแล้วตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะปีก่อนโน่นเลยนะ แล้วก็คลิปนี้นะทุกคนแล้วก็จะมาสอนแบบใหม่นะทุกคนของปี 2021 ยังไงก็ฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะโอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะทุกคน let's go ก็ให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Free Fire แจ้งปัญหาเข้าไปนะ แล้วก็กดที่ลิงก์อันแรกเลยนะคะ กดเข้าไปเลย เข้ามาสู่ในหน้าแจ้งปัญหาของ Free Fire นะ ก็ให้เรากดที่อันแรกตามที่ขึ้นให้เลยนะ แล้วก็ล็อกอิน Facebook ของเราเข้าไปเลยนะคะ พอล็อกอินเสร็จเราก็กรอกข้อมูลนะคะ ทุกคนกรอกเข้าไปนะคะ ทุกคนก็เลือกประวัติการล็อกอินของเรานะ ก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะ ประวัติการล็อกอิน ชื่อในเกม ID ผู้เล่น อีเมลที่ติดต่อได้ เบอร์โทรที่เขาสามารถติดต่อได้นะ แล้วก็ช่วงเวลา เอาเวลาที่เราว่างรับสายเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหานะ ก็พิมพ์ตามที่ขึ้นให้เลยนะทุกคนเนาะ แล้วก็สำหรับการแนบรูปภาพนะคะ ทุกคนก็แนบตามนี้เลยนะคะ เตรียมรูปที่ เขาเข้ามาล็อกอินซ้อนกับเราเป๊ะๆพอดีนะคะ ทุกคนนะ เตรียมรูปนี้มาแนบเลยนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไป ขั้นตอนต่อไปนะทุกคนก็จะได้รับเป็นอีเมลแรกเข้ามานะเขาก็จะขอข้อมูลเพิ่มเติม วันเดือนปีที่สมัคร ID ข้อมูลประวัติการเติมเกมล่าสุดย้อนหลัง 60 วันนะ แล้วก็ภาพการล็อกอินซ้อนขออภัยนะ ภาพการล็อกอินบัญชีใช้งาน อันนี้เฉพาะ Google VK Apple เท่านั้นนะ ถ้าใครล็อกอิน Facebook ก็ไม่ต้องแนบไปนะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมีวิธีการตอบกลับให้เรานะ วิธีการแนบไฟล์อะไรต่างๆ ให้เราอยู่แล้วแหละ แล้วก็อ่านดูได้เลยนะ แล้วก็การแก้ล็อกอินซ้อนเนี่ย เราสามารถแก้ได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ 1 ID เท่านั้นนะ ก็กดที่คลิกที่นี่เพื่อที่จะตอบกลับข้อความได้เลยนะ นี่คือตัวอย่างวิธีการตอบกลับนะ วันเดือนปีที่เราสมัคร แล้วก็ประวัติการเติมเกมล่าสุดนะ ก็พิมพ์แนบตามนี้ไปเลย แล้วก็ภาพที่เราจะใช้แนบก็ใช้รูปภาพที่เราถูกล็อกอินซ้อนเป๊ะๆพอดีเลย ใครที่ไม่รู้วันเดือนปีที่เราสมัคร ID Free Fire นะ ก็เข้ามาดูตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของ Facebook แล้วก็ Google นะ ถ้าหากขึ้นแบบนี้ก็คือเราส่งผ่านแล้วนะ ถ้าหากขึ้นสีแดงเนี่ยเราก็คือเราส่งไม่ผ่าน เพราะว่าเราไม่ได้นำรูปภาพที่ถูกล็อกอินซ้อนเนี่ยไปแต่งในแอปก่อนนะ แนะนำ Android นะ แต่งในแอป PicLab จะดีมากเลย เพราะว่าไฟล์มันจะต่ำกว่า1เมกะบิตนะ ถ้าไฟล์รูปภาพสูงกว่า1เมกะบิตก็จะส่งไม่ได้ อีเมลที่2นะที่เราได้มาก็จะเป็นอีเมลประสานงานระงับบัญชีชั่วคราวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะดำเนินการภายใน 1-5 วัน ไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะทุกคนก็ตามนั้นเลยนะเขาก็จะแจ้งด้วยนะคะว่าสำหรับการขอปลดระงับเนี่ยก็รบกวนให้เราเข้ามาที่ลิงก์ตามที่เขาให้มาแล้วก็กดเข้าไปในลิงก์นะถ้าหากเราโดนระงับ ID แล้วนะพอ ID เราถูกระงับนะก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ตรวจพบสิ่งผิดปกติบัญชีของคุณถูกระงับนะก็เตรียมรูปภาพนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะเพื่อที่จะ ส่งเรื่องในการแจ้งปลดระงับ ขั้นตอนการปลดระงับนะทุกคนแล้วก็กดที่ลิงก์ที่เขาส่งข้อความมาให้นะที่เขาบอกว่าเขาจะประสานงาน ระงับบัญชีให้เรานะทุกคนแล้วก็กดลิงก์นั้นเข้าไปเพราะว่าการแจ้งล็อกอินซ้อนแบบใหม่เนี่ยคือเขาจะ นำลิงก์ที่เราจะใช้ปลดแต่ละคนของแต่ละคนเนี่ยให้นะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาเข้าหน้า Free Fire แจ้งปัญหาใหม่การแจ้งปลดระงับในแบบที่2นะทุกคนก็คือการแจ้งในหน้าเว็บ Free Fire แจ้งปัญหานั่นเองนะก็เข้ามาแบบเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็คือจะเป็นเลข tracking จากข้อความอีเมลที่เขาส่งมาว่าจะระงับบัญชีของเรานะอันนั้นก็คือสำคัญมากๆเลยก็ให้เราจดเลข tracking นี้ไว้ดีๆนะเราก็เข้ามาที่หน้าเดิมนะหน้าแจ้งปัญหาโดนล็อกอินจากซ้อนจากการถูกแฮ็กนะเข้ามาแล้วก็ล็อกอินเฟซล็อกอินอะไรข้อมูลเดิมของเรานะให้เรียบร้อยนะย้ำว่าต้องใช้ข้อมูลเดิมนะเพราะว่าถ้าเราใช้ข้อมูลอื่นเนี่ยเขาจะตรวจสอบให้เราไม่ได้นะพอเรา เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะคะทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะกรอกข้อมูลเข้าไปแต่ว่าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาเนี่ยก็ พิมพ์ตามที่แนะนำให้พิมพ์ไปเลยนะคะขอปลดระงับ ID ที่ถูกล็อกอินซ้อนแล้วก็ แนบเลข ticket หรือว่าเลข tracking นั่นเองที่บอกให้จดไว้ก่อนหน้านี้นะคะเนาะ ก็จดไว้แล้วแล้วก็เอามาพิมพ์แล้วก็ แนบรูปภาพนะคะทุกคนที่ถูกระงับบัญชีนะคะแนบเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ส่งเข้าไปเลยนะอีเมลที่3อีเมลสุดท้ายนะที่เราได้รับก็คือจะเป็นอีเมลที่เขาประสานงานปลดระงับบัญชีของเราภายใน 7-14 วันไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะอันนี้ก็คือให้เราอดใจรอจนกว่าระบบเขาจะปลดให้นะปลดระงับบัญชีของเราให้นะถ้าเร็วสุดนะถ้าปลดเร็วสุดก็คือภายใน 1-3 วันที่เขาแจ้ง 7-14 วันนะก็คือมีคนหลายคนเนี่ยหลายแสนคนเลยนะเขาแจ้งข้อมูลมาข้อมูลแบบถูกล็อกอินซ้อนเนี่ยแจ้งปลดระงับแจ้งอะไรบ้างเนาะมันก็เยอะแยะมากมายก็อยากให้ทุกคนรอสักนิดนึงยังไงก็แจ้งปลดได้แน่นอน 100% นะสำหรับใครที่แจ้งระงับล็อกอินซ้อนสำหรับการสอนแก้แนะนำวิธีหรือแนะนำแนวทางในการแก้นะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะไม่หลายขั้นตอนเลยนะคะทุกคนถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการสอนนี้การแก้แบบนี้นะคะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือว่าใครสงสัยตรงขั้นตอนไหนอะไรยังไงก็ ทัก Facebook มาได้เลยนะคะทุกคนจะพยายามมาตอบอีกทีนึงนะคะทุกคนแล้วก็ ถ้าใครแบบไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยก็สามารถโทรถามวิธีการแจ้งการแก้หรืออะไรกับเจ้าหน้าที่การีนาฟรีไฟแจ้งปัญหาได้เลยนะคะเนาะที่เบอร์นะคะทุกคนใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะเดี๋ยวจะแนบไว้ให้นะทุกคนสามารถสอบถามเขาได้นะคะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่รู้วิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไปนะทุกคนก็ตามนั้นเลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะทุกคนมีสาระมีความรู้เนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะที่จะทำคลิปต่อๆไปออกมาเยอะๆนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย